นี่คือรถถัง T80 ที่เป็นรถถังหลักของอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ รถถัง T80 นี้เป็นรถถังรุ่นแรกนะครับที่ใช้ ระบบเครื่องยนต์กังหันแก๊สเป็นครั้งแรกของโลก เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี 1976 T80 ติดปืนใหญ่ขนาด 125 มม.ลำกล้องเรียบนะครับมีระบบทรงตัวของป้อมปืนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มม. 2 กระบอก และปืนกลหนักแบบ PKT ขนาด 12.7 มม.อีก 1 กระบอกนะครับ T80 นั้นมีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยนะครับในสมัยนั้นสามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลสูงสุดได้ถึง 5,000 เมตร หรือ 5 กิโลนะครับ แล้วก็มีกล้องเล็งกลางคืนช่วยให้คนยิงสามารถ เห็นเป้าหมายในระยะ ที่ 1,300 เมตรนะครับเมื่อใช้แสงอินฟราเรดและไกลถึง 850 เมตรเมื่อไม่ใช้แสงอินฟราเรด T80 นั้นก็พัฒนามาจากรถถังหลัก T64 นะครับ โดยการนำ แบบแผนมาพัฒนาต่อยอดเป็น T80 นะครับ ในสงครามเชชเนียนั้นรถถัง T80 เป็นรถถังที่มีการสูญเสียมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวรถถังไม่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่มันเกิดข้อพิพาทที่ตรงยุทธวิธีนะครับที่ รัสเซียใช้ในตอนนั้นนะครับก็ส่งผลให้ ว่ารถถัง T80 นี่ก็กลายเป็นเศษเหล็กไปเยอะเลยนะครับ และในสงครามยูเครนรัสเซียนั้น T80 ก็ เสียหายเยอะเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ T80 นะครับ T72 T64 หรือแม้กระทั่ง T90 ก็ โดนยูเครนถล่มไปเยอะเลยนะครับ ด้วยพวกจรวดต่อต้านรถถังแบบต่างๆนะครับที่ทางยูเครนได้รับมา T80 นั้นมีน้ำหนักก็ 46 ตันครับแล้วก็มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนนะครับแล้วก็นอกถนนก็มีความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีพลประจำ3นาย มีเครื่องยนต์กังหันแก๊ส GTD 1,250 แรงม้านะครับ ตัวรถบรรจุกระสุนปืนใหญ่ จำนวน 45 นัดปืนกลร่วมแกนอีก 1,250 นัดแล้วก็ปืนกลหนักอีก 450 นัดนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันบรรทุกอาวุธ หนักพอตัวนะครับคือมีอาวุธที่พร้อมในการที่จะต่อสู้นะครับแบบประจันบาน แม้ว่ารถถัง T80 ในสายตาของฝ่ายตะวันตกหรือของทางสหรัฐว่าเป็นรถถังที่ล้าสมัยนะครับเป็นรถถังรุ่นเก่าตกยุค แต่รัสเซียก็ไม่สนนะครับรัสเซียเขาพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนได้มาเป็นรถถัง T80U ด้วยการ พัฒนาปรับปรุงระบบเซ็นเซอร์ ระบบควบคุมการยิงระบบเครื่องยนต์ แล้วก็เสริมเกราะต่อต้านปฏิกิริยาเคมีเข้ามานะครับ ทำให้มันกลายเป็นรถถังที่น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับยูเครนนี่ภายหลังจากแยกตัวมาจากสหภาพโซเวียตก็นำไปพัฒนาต่อเป็น T-84 โอพลัสนะครับ ซึ่งก็มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาระบบควบคุมระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของ ตัวรถนะครับทำให้ตัวรถนี่มีความแข็งแกร่ง มากกว่าของทางรัสเซียนะครับ และเมื่อปี 2562 ก็มีข่าวว่าทางกัมพูชา มีความสนใจ รถถัง T-80 นะครับ แต่ก็เห็นข่าวเงียบไปไม่ทราบว่า มีการเจรจาเพิ่มเติมหรือ ทางรัสเซียไม่อนุมัติขายยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็เห็นกัมพูชานะครับไปซื้อรถถังจากยูเครนนะครับเป็นรุ่น T-54 T-55 เข้ามาประจำการนะครับ ในวันที่ผมทำคลิปตัวนี้บังเอิญว่าฝนตกนะครับจะมีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ